ครับนี่ก็คือบ้านสีฟ้าบ้านอีกหนึ่งหลังที่ดงซ่อมนะครับ ที่จะเข้ามารีโนเวท ก็ค่อนข้างจะรก วันนี้เพิ่งเริ่มมาตัดหญ้านะครับ เดี๋ยวจะให้เข้าไปดู บรรยากาศด้านในกัน ครับนี่บ้านสีฟ้านะครับ ก็จะเริ่มรีโนเวท ครับ อันนี้เราจะยกพื้นสูงขึ้นมาเลย ให้เท่ากับบริเวณถนน แล้วส่วนหลังคาตรงนี้เราก็จะย้ายไปอยู่มุมนี้เลย แล้วก็จะเทพื้นทำเป็นที่จอดรถ ครับ ส่วนตรงนี้เราก็จะไว้ปลูกพวก กะเพราข่าตะไคร้ใบมะกรูด พืชที่ว่าเอาไว้กินในในบ้านนะครับ แล้วก็เสาไฟนี่ก็เดี๋ยวเราจะต้อง ทำใหม่ นะครับ ส่วนตัวบ้านเนี่ยมันตรงกลางมัน มันจะต้องยกหลังคาขึ้นสูงไง แล้วก็ slope ไปตรงนู้น เดี๋ยวผมจะดูอีกทีหนึ่งว่าว่าผมจะต้องทำอะไรยังไงมั่ง ก็คือจะให้งบประมาณน้อยที่สุด และส่วนหน้าต่างนี่ก็จะเปลี่ยนเป็นกระจกอลูมิเนียมเลย เพราะว่ามันไม่ไม่ค่อยดีแล้ว เปลี่ยนเป็นกระจกอลูมิเนียมทุกช่องเลย เนี่ยหลังเนี้ยน้ำมันจะลงตรงกลางไง แล้วมันจะผุ ผมก็จะเอาหลังคาตรงเนี้ย พาดมาตรงนี้เลย แล้วก็ยกตรงนี้ขึ้นสูง ส่วนตรงนี้เราไม่ต้องยก ยกแค่ตัวนี้ขึ้นอย่างเดียว อันนี้ก็จะเป็นข้างบ้าน เนี่ยครับ ข้างบ้าน ถ้าอันนี้ถ้าเราอยู่ในบ้านเราจะมองออกไปก็จะประมาณนี้ครับ เนี่ย เราตรงนี้เราก็จะทำเป็นที่จอดรถแล้วก็เทพื้น ชนยันตรงนี้เลย เทพื้นขึ้นมาใหม่ ที่จอดรถที่จอดรถอย่างเดียว อ่าไอ้ส่วนหลังคาตรงนั้นมันน่าจะผุแล้วเราน่าจะได้รื้อออก จะรีโนเวทบ้านใหม่ ให้มันโอเคกว่าเดิม บ้านหลังนี้งบประมาณเกือบสองล้านนะครับเนี่ย สมัยนั้นผมอายุประมาณสักยี่สิบกว่าๆนี่แหละ อ่า ขายเฟอร์นิเจอร์ก็ สุดๆนะครับ แทบจะวิ่งทำเลยก็ว่าได้ อันนี้รอบนอกนะครับ เนี่ย เนี่ยบ้านมันก็เสื่อมไปตามกาลเวลาเนาะ เสื่อมไปตามกาลเวลา เพราะว่าไม่มีคนอยู่ เดี๋ยวไปดูข้างบ้านกัน อันนี้จะเป็นบริเวณข้างบ้าน ช่างก็กำลังลุย ก็จะเหลือแอร์อยู่สองตัว นะครับ เราต้องบิ้วใหม่อะไรใหม่ หมดอีกหลายบาท อันนี้ถ้าเรายืนอยู่ในบ้านนะครับนี่ก็จะมองอย่างนี้หลังคานี่จะย้ายออกไปนู่นเลย เดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านกันครับ นี่ เข้ามาฟุบก็จะเจอตรงนี้ก่อนเลยตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็นห้องพระ ตอนนี้นกพิราบมันยึดไปซะแล้ว ขี้นกพิราบเต็มเลยครับนี่ เดี๋ยวเราจะต้องรีโนเวทใหม่ สภาพที่เห็นนะครับเนี่ยผุพังหมดแล้ว ครับต้องทำใหม่ นกเต็มเลยเดี๋ยวจะหา นี่อันนี้ห้องนอน อันนี้ห้องนอนหนึ่งห้องมีห้องน้ำในตัว ตรงนี้จะมีทั้งหมดสี่ห้องนะครับเรือนหลังนี้ อืมขี้นกพิราบเยอะมาก นี่ครับตรงนี้ นกก็เต็มเลยนะครับเนี่ยเพราะหลังคาตรงนี้มันเปิดอยู่ เดี๋ยวเราขั้นแรกเราจะมุงหลังคาก่อน คือมุงหลังคาให้มันปิดไว้เพื่อที่นกมันจะได้ ไปไปที่อื่น นะครับ แต่มันก็คงต้องใช้เวลาหน่อย สำหรับนกพิราบเพราะว่ามันคิดว่าที่นี่ เป็นบ้านมันแล้ว นู่นอีกห้องนึงนะครับผมไม่ได้เปิดเข้าไปดูเพราะมันปิดไว้ก็ปล่อยมัน อันนี้ส่วนนี่เป็นสภาพเฟอร์นิเจอร์ที่ตกค้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดู ห้องโถง อ่านี่ตัวห้องโถง เบรกเกอร์ใหญ่ยังอยู่นะครับ อ่าจะเป็นสภาพอย่างนี้ อันนี้ก็จะมีสองห้องนอนห้องโถงนี้จะมีสองห้องนอน นี่ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะก่อทึบไปเลยเพราะว่า อันนู้นจะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัว จะต้องยกสูงขึ้นมา เนี่ยจะทำเป็นกระจกแบบนี้ให้หมดเลย จะเลยดูดีกว่า นี่ส่วนปลั๊กไฟก็ไม่รู้ปีศาจตัวไหนมาแกะออกไป อันนี้เป็นบาเบียนะครับ บาเบียที่บิ้วขึ้นมา เนี่ยไม่รู้ปีศาจตัวไหนมาแกะออกไป นี่ก็เมื่อวานเฟอร์นิเจอร์ล่าสุดที่ว่าผมเป็นคนเอาไปนะครับ เนี่ยมันร้าว มันร้าวเนี่ยเฟอร์นิเจอร์นี่ผมจะเอาไป บิ้วใหม่ อันนี้จะเป็นพัดลม อันนี้จะเป็นของเล่นลูกชาย สมัยตอนเขาเป็นเด็ก ที่นี่มีลูกชายอยู่สองคน เขาก็โตเป็นหนุ่มกันหมดแล้ว ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องครัว อ่า ห้องครัว ตรงนี้เราก็จะเอาเป็นกระจกไอ้ กระจกอลูมิเนียมหมดเลย ห้องครัวครับ ก็จะมี ห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง นะครับ ส่วนตรงนี้เราก็จะเป็นกระจกอีกแหละ เป็นประตูสวิงเลย ไม่เอาไม้ละ เพราะไม้มันผุ เอาไปกระจกเลย ใส่กระจก บิ้วขึ้นมาใหม่หมด ตรงนี้จะเป็นอ่างล้างหน้า กระจกตรงนี้หายไปแล้ว นี่ห้องน้ำ ครับนี่ก็คือบรรยากาศบ้านสีฟ้าที่ผมจะมารีโนเวทใหม่ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสีประตูหน้าต่าง หรือแม้กระทั่งปลั๊กไฟ หรือแม้กระทั่งเสาไฟ บ้านหลังนี้จะต้องถูก รีโนเวทใหม่เร็วๆนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดจะรีโนเวทอย่างไรหรือคืบหน้าไปอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พี่น้อง แฟนๆได้ได้ชมกันครับ ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube บินอินเตอร์ และสื่อรัฐทีวีโดยบก.เอกสิทธิ์หมวดทองนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ